ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับเป็นภาคที่น่าสนใจมากครับแล้วก็โดยเฉพาะตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเจ้าเหนือก็ไม่ใช่จะอีสานก็ไม่เชิงนี่คือรอยต่อที่ยอดเยี่ยมของเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่น่าอิจฉาเขาชื่อว่าจังหวัดเลยแต่ว่าผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเลยแล้วเลยผ่านไปอ่า วันนี้จะพาคนดูเนี่ยไปรู้จักกับภูหอเพราะว่ากันว่าที่นี่เนี่ยทำอะไรก็ง่ายทำอะไรก็สะดวกไปหมดเพราะว่าเขามีซอยหรือตรอกหรือกลุ่มคนที่เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะกล้วยกล้วยไปหมดประชาชื่นวันนี้จังหวัดเลยนะครับ วันนี้ที่เดินทางมาผมบอกคนดูไปแล้วว่าเราไม่ได้มาคุยกับใครเป็นพิเศษเพราะว่าแขกรับเชิญของเทปนี้ของเรานะครับคือจังหวัดเลยมันก็อดไม่ได้จริงๆที่ต้องสนทนากับใครสักคนที่เคลือบด้วยความสุขเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีแต่ความสดชื่นแล้วก็วุ่นวายพี่บ้าสวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับที่นี่เขาเรียกว่าภูหอ
ย ใช่
ถูกไหมฮะนี่ครับมองนี่
ใช่ ภูหออ่า
นะสำเนียงพอได้มองนี่
แมนมองนี่มองนี่
ผมมองไปด้านหลังนั่นคือลักษณะเหมือนปราสาท
อันนี้ Straw Castle
ครับผม
ปราสาทฟางนั่นเองโอ้ yes
โอ้ปราสาทฟางเหรอครับทำไมถึงมีปราสาทฟางหรือสิ่งปลูกสร้างที่ดูหน้าตาไม่น่าเกิดขึ้นที่นี่เกิดขึ้นได้ครับ
<laughs> เพราะที่นี่มีเด็กเด็กเยาวชนสิ่งแรกเลยที่ที่เขาต้องการคือความสุขและความสนุกการจะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยเห็นพ่อแม่ผู้ปกครองเผาฟางกันหลังฤดูการเก็บเกี่ยวอะไรที่เราทำได้เอาความสุขสนุกมานำก็เลยแบบเฮ้ยบ้านเราอยากมีสวนสนุกเอออยากเล่นฟาง
อ๋อเลย
มันเลยเป็นของเล่นสำหรับเรา
แล้วบานาน่าแลนด์ที่มามันคืออย่างไรครับพี่บัม
บานาน่าแลนด์ดินแดนกล้วยกล้วยต้องมีแบบว่าคำสร้อยด้วยนะต้องดินแดนกล้วยกล้วย
บานาน่าแลนด์ดินแดนกล้วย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 ที่ว่าคือง่ายๆป่ะฮะ
ใช่ ใช่ง่ายๆมันเป็น synonym แบบเอ้ยภาษาไทยไงกล้วยกล้วยคือง่ายๆทำอะไรก็ได้ ง่ายๆ
อ่า
อ่าต้องเริ่มอะไรก็ได้จากสิ่งที่ง่ายๆ
สิ่งที่เป็นเป้าประสงค์ของของการทำอะไรง่ายๆของพี่เนี่ยมันคือจะมุ่งไปทางไหนครับมุ่งไป
ก็คือจริงๆแล้วเริ่มต้นถ้าย้อนไปเมื่อสิบสามปีที่แล้ว
ครับ
เราคือกลุ่มเยาวชนกลุ่มเล็กๆชื่อกลุ่มชวนน้องออมถวายพ่อหลวง
ชวนน้องออม
ถวายพ่อหลวง
ออมอะไรบ้าง
ออมเงินออมบ้านออมเด็กออมเวลา
ออมเงินเข้าใจได้เด็กๆต้องรู้จักออมเงินออมบ้านอ่ะ
อ่าฮะ environment รักษาสิ่งแวดล้อมเพราะบ้านเราติดภูเขา
อ๋อ อ่าบ้านเรามีธรรมชาติที่งดงามอย่างไรก็ควรจะเก็บรักษามันไว้ให้กับ่
มีอากาศ ใช
คนรุ่นถัดไปอย่างนั้นออมเด็กนี่งงเลยออมเด็กคืออะไรเอาเด็กมาเก็บไว้ที่บ้านเรา
ไม่ ไม่ก็คือพัฒนาศักยภาพในด้านที่เขาต้องการ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ออมสุดท้ายที่มาถามอันนี้ค่ะก็คือออมเวลาด้วยเด็กๆลองมาคิดดูว่าเฮ้ยปัญหาที่เขาเกิดขึ้นจากก่อนที่จะตั้งกลุ่มอ่ะมันคือเกิดจากอะไรเกิดจากที่เขาบอกว่าครอบครัวไม่อุ่นจากที่พ่อแม่ไปขายลอตเตอรี่นู่นนี่นั่นเขาบอกเกิดจากที่พ่อแม่มีลูกไงต้องไปหางานหาเงินสุดท้ายพอถามว่าเฮ้ยเราเด็กช่วยพ่อแม่ไหมไม่ก็เลยมันย้อนมาถามว่าเอาพ่อแม่ไม่มีเวลาให้เรางั้นเรามาทำเรื่องออมเวลาก็คือทำยังไงจะหาเงิน
ครับ อ่า
ช่วยพ่อแม่ได้อะไรอย่างนี้
คือคอนเซปต์เนี่ยค่อนข้างดีมากสามารถเอามาปรับใช้กับปัจจุบันได้ด้วยซ้ำ
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็ลามมาจนตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยฟิล์มฝากถามเรื่อง
วันนี้
Art in Farm
เรามองว่าอาร์ตมันสามารถช่วยเราแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเริ่มจากปราสาทฟางเรารู้สึกว่าเฮ้ยศิลปะมันสามารถช่วยเราได้อีกหลายอย่าง
ใช่
ทำให้เด็กมาเจอกับผู้สูงอายุให้มีโอกาสได้เรียนรู้ร่วมกันลดช่องว่างระหว่างวัยสามารถใช้เวลาร่วมกันได้
ครับผม
โดยที่ที่นี่มันมีหลายอย่างที่ที่เชื่อมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องฟางเรื่องไม้ไผ่เรื่องการจักสานนวดอะไรทุกอย่าง
ครับ
คือถ้าเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วมันจะให้เกิดแบบสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าบ้านเราแบบเนี้ย
โอ้ฮะ
ได้
วันนี้ก็เป็นโซนมีเขามีคาเฟ่เขามีขนม
ใช่มีครับ มีขนมมีของจุกจุกจิกจิกอันนี้ก็ดีไซน์เอง
นี่สังเกตไป อันนี้อะไรอีกฮะอะไรอีก
อันนี้หมวกก็คือชาวบ้านทอผ้าเหมือนที่เราเห็นเราอยากให้เขาแบบว่าได้เอาอะไรที่เกี่ยวกับภูหอไปบ้างก็เลยดีไซน์เป็นรูปภูหอที่เราเห็นเมื่อกี้
นี่คือ อ๋อหมายถึงภูเขาที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้ผมต้องใส่แล้ว
หมวกหมวกมาจากไหนใช่ไหม
หมวกมาจากไหนครับ
นี่เลยกลุ่มแก๊งเดอะแก๊งนี่วัยรุ่นวัยรุ่น
นี่นะฮะโอ้เดี๋ยวเราเดินเบี้ยวเข้าไปดูหน่อยดีกว่าเราเดินเบี้ยวเข้าไปดูหน่อยสวัสดีนะครับสาวๆสวัสดีครับ
จัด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  อ่า อ่านี่นะคะเอาฟาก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 ป่ะ
สวัสดีครับ ครับ
อย่าลืมผู้ห่อด้วยจ้า
อย่าลืมภูหอด้วยครับได้ครับไม่มีทางลืมแล้วก็นอกจากผมจะไม่ลืมแล้วคนที่ยังดูอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะจำภูหอแล้วแวะมาที่นี่เยอะขึ้นด้วยนะครับ
เย้
แล้วเดี๋ยวนะวันวันหนึ่งเนี่ยมันได้สักกี่กี่ผืนหรือว่ากี่เยอะกี่เยอะ
บอฮอดพื้นบอฮอดพื้น
ไม่ถึงผืน
ได้แค่เนี้ย
วันหนึ่งได้ไม่ได้ผ้านะคุณเอ้ย
บอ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 ได้สามีนะ
ได้นี่
แมน
แล้วกระเป๋าใบนี้ก็ทำตั้งแต่ปีสองแปดนะครับต้อง
โอเค
ผม
แล้วก็ให้คุณว่านเฉยๆนะเออ
แล้วผมก็ได้มารับในวันที่ผมอายุสามสิบห้าปีพอดี้
โอ ค่ะ
ต่อนี่คือขั้นตอนต่อเนื่องกันมาถูกไหมฮะ
ข้ามหลายขั้นตอนเลยกว่าจะมาเนี้ยนั่นคือหนึ่งเส้น
นั่นคือหนึ่งเส้นก็คือ
แล้วก็เนี่ยร้อยทีละเส้นตึ๊ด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 
และนี่ก็แน่นอนว่าวันหนึ่งได้ประมาณสิบผืน ชมได้นะ
แล้วก็จะมีแบบผ้าของคุณยายเนี่ยเราก็มาดีไซน์เพื่อที่จะให้เป็นแบบนี้
ก็เรียกว่าทำเอาสนุกนะไม่ได้เอากำไรอะไรในชุมชนนี้ <laughs> ทำเอามัน
เห็ดออกมันเห็ดออกมัน จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่บ้านคุณยายเลยไม่ได้มาที่นี่แต่ด้วยวันนี้เรามีกิจกรรมก็เลยรวมกันมาอยู่ด้วยกัน
อ๋อวันนี้เป็นวันพิเศษที่เรามานะคือ
ใช่
Art in Farm ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีร้านรวงจากพี่ๆน้องๆแถวนี้แหละ
ใช่ค่ะก็เป็นเครือข่ายภูหอ
นะ
Ecotour ภูหอ
ครับ
Ecotour ก็คือการเป็นการเชื่อมกันระหว่างโซนบนโซนล่างก็คือตำบลเลวังสายกับตำบลภูหอมาเจอกันก็คือด้วยมีใจรักธรรมชาติเหมือนกัน
ครับผมจ้าสวัสดีจ้า
ข้าว มีข้าวขาหมู
หุยข้าวขาหมูเตี๋ยวไก่อย่างนี้อ๋อเอาแบบว่าข้าวขาหมูแล้วผมเดินกินไปด้วยแล้วคุยไปด้วยได้ไหมเอาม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 าอุ้ยไม่ต้องจิ้มแล้วอร่อยแล้ว
เอ อ เอามา เอาลองชิมเบิ่งก่อนชิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ แซ่บก่อน
อร่อยอร่อยสวัสดีครับหนุ่มๆแถวนี้โอ้ทำดีนะเนี่ยสวยงามเลยนะฮะสานกันเก่งมากนะครับงานละเอียดเก๊กเลยทำเป็นแบบกล่องกีตาร์ให้ผมสักใบได้ไหมฮะ สวัสดีค่ะ
แก๊งแก๊งเกษตรพอเพียง
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยคุณจำหน่ายอะไรบ้านร้านนี้บ้านนี้คุณจำหน่ายอะไร
ส้มโอทับทิมสยามค่ะ
อ่ะแล้วกินกับขาหมูด้วยบันเทิงแล้วกินได้
คำหนึ่งคำหนึ่งก่อน
กินแบบพระ อืม เฮ้ยดี อร่อยคนนี้นี่นะเดินตามผมตั้งแต่เริ่มเจอกันหน้ารถตู้เลยนะ
ใช่ไหม
เดินแล้วก็เดินไปส่งผมที่ปราสาทฟาง
บอกอะไรนะพี่ว่านทำไมอะไรนะ
อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าร้องเพลงให้นะเต้นไม่หยุดเลยนะจะบอกให้
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉัน คืออย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวพี่บัมบอกว่าต้องพาผมเนี่ยไป Phuho Ecotour
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเที่ยวนะแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราเห็นตอนเปิดเลยเปิดตรงนี้เนี่ยคือปราสาทฟางคือเป็นหนึ่งในในจุดสำคัญของ Eco Tour นั้นเช่นกัน
แมน
และจุดอื่นๆนะครับอยู่ไหนครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปขี่ซาเล้งไปเที่ยวมาทั้งทีมเลยแต่งตัวแบบหูขาสะอาดอย่างนี้ลุยตม
ลุยตมได้ได้ได้ เขาเชื่อกันว่าถ้ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยการมาสักการะไหว้พญาช้างนะผมหอมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเราครับ
จริงๆแล้วคนคนที่มาสักการะแต่ละครั้งนะ มาขอพรจากท่านจะได้สิ่งที่เราปรารถนา
โอ้
บางท่านอยากขอลดเลื่อนยศ
อืม
เคยเป็นตำรวจเคยเป็นสิบตรีแล้วก็เป็นสิบโทขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ไหนๆผมมาแล้วผมก็ต้องไหว้สักหน่อยนะครับ ป๋าเสิร์ชนะฮะจริงหรือไม่ที่เวลาเรามาขอพรอะไรสักอย่างเนี่ยมันห้ามบอกใครห้ามบอกกัน
ครับผม
จริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยว
ป่าเมื่อกี้ผมแค่จะบอกว่าสิ่งที่ผมอธิษฐานทั้งหมดเนี่ยที่ป๋าบอกว่าให้แคล้วคลาดให้มีแต่ความราบรื่นเนี่ยผมจะเผื่อแผ่ไปถึงคนทุกคนที่อยู่ในย่านนี้แล้วก็คนที่ชม
ได้
ที่ชมทุกคนให้ทุกอย่างให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัย นะครับของ่ายแค่นี้เดียวเอง <laughs> นะครับขอบคุณมากนะฮะ
ครับ <laughs> ได้ครับ
ตอนนี้ได้เวลา
อีพาไปเที่ยว
ซาเล้งไทม์นะ
แมนแมนอีพาไปเที่ยวจับให้ดีจับให้มั่นเออถ้า
นี่ นะฮะนี่แล้วคันนี้โตเกียวดริฟต์นะของแท้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปบ้านตะกอนยายบัว
บ้านตาโคยายบัวเนี่ยมีอะไรที่นั่นฮะ
ก็คือหนึ่งมันเชื่อมกันระหว่างพ่อพญาช้างกับนางผมหอมตำนานที่นี่บอกว่าที่นี่มีช้างเยอะที่บ้านตะคอนยายบัวเนี่ยเศร้าบ้านเพลินนะเอาสร้างรากมา
ครับ อุ้ย
ซุ่งอ่ะซุ่งอ่ะ
ไม้ซุงเหรอฮะ
แล้ววันนี้บ้านตานี่คือเป็นเป็นบ้านเดือนห่อเนี่ย
เรือนหอโอ้ว้าวโอ้ว้าว
ใช่ แล้วก็ไปดูว่าตากับยายเพิ่นมีทริคยังไงถึงครองคู่กันโดยที่แบบว่า
อ่าอันนี้เหมาะเลยสำหรับหนุ่มสาวที่แบบกำลังจะออกเรือนกัน
เออ อ่ะต้องไป
เอามาดูประมาณกี่ครัวเรือนครับในแถวนี้
สองร้อยกว่าครัวเรือนค่ะ
โอ้ก็ไม่ใหญ่
นี่ไงเจอแล้วถึงแล้วเรือนหอ
ตาสวนยายบัวนะครับแสดงว่าอยู่มาเก่าแก่เพราะว่ามีป้ายแบบจริงจัง คือเดี๋ยวเราบอกคนดูก่อนนะว่าเนี่ยเราเรากำลังมาอยู่ในเส้นทางที่เป็น eco tour
ใช่ภูหอ Eco Tour
ของภูหอนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะพาคุณเที่ยวไม่ละเอียดสักทีเดียวนะเพราะคุณต้องมาเอง
แมน
แต่ว่าวันนี้จะพาแวะแวะประมาณหนึ่งก่อนว่าถ้าเกิดคุณมาสัมผัสเนี่ยคุณจะได้เจอความน่ารักสักขนาดไหนเชียวนะครับซึ่งมันดีมากเลยนะคนที่ยืนต้อนรับเราคนนั้นชายหนุ่มคนนั้นสวัสดีครับคุณตา
คุณตาสวัสดี
นะครับต้องขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะครับวันนี้นี่ ขออนุญาตขึ้นเรือนได้ไหมครับโอ้ยครับครับครับ
ไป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 
ทางนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดมาเนี่ยต้องมาแวะหาคุณตาคุณยายเขาบอกว่าหนุ่มสาวคู่นี้เนี่ยเก๋ไก๋ที่สุดในย่านนี้เลย อายุกี่ขวบกันแล้วอายุกี่ขวบแล้ว
แปดสิบแปด
แปดสิบแปด
แปดสิบหก
อ๋อชอบเด็กกว่า นะมีมีเคล็ดลับไหมคุณตาว่าทำไมถึงอยู่กันได้นาน
ๆมีความต่อต่อว่าต่อเถียง
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน
อ๋อ
เคล็ดลับเหตุจังใดคืออยู่นำกันโดน
จ้าจะไม่ได้ อย่างได้ว่ากันจักยา
อ๋อแสดงว่าคำตอบตรงกันอ่าอย่าไปเถียงไปว่ากันนะมีอะไรก็ใจเย็นบ้านนี้คือบ้านที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในในชุมชนโซนนี้ถูกไหมครับในสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนี่คือบ้านที่คลาสสิกที่สุดแล้วใช้ช้างลากซุงที่เป็นเสาบ้านมา
ใช่ยี่สิบบาท
ฮะ
ยี่สิบบาทสมัยตังกี้
เนี่ย
แมน
ยี่สิบบาท
ลากต้นละยี่สิบบาทแล้วฮะโอ้
ไปไปไปอันนี้เดี๋ยวจะพามาเจอสาวเปรี้ยวป้าพ่อสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวทาน้ำมะนาวสดๆจากสวน
อ๋อถ้าเกิดคุณมาที่สวนพืชไทยคุณจะได้กินเลมอนเนด
Yes
โอ้โห เสิร์ฟเลมอนเนด
แล้วเก็บจากสวนด้วยนะจ๊ะ
ก็คือเป็นมะนาวสดๆ
ที่นี่ด้วย
ปลอดสาร
ใช่
สะอาดสะอ้านปกติเนี่ยป้าเพิดนะจะไม่ได้แต่งชุดนี้ไปเก็บมะนาวนะครับจะแต่งเป็นแบบบิกินี่ นี่ นี่
เหลือเหลือ
บิกินี่แล้วเรายืนอยู่ตรงหอตรงภูนู้นเราจะเห็นอ้าวนั่นบิกินู่นเฮ้ย
เป็นยังไงนะ
โอ้โห
โอ้
ใครมาชิมน้ำมะนาวที่นี่แล้วไม่อร่อยนะไปตีผมได้เลยทุกทุกครั้งที่เจอคืออร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินน้ำมะนาวมาแล้วเดี๋ยวนะฮะที่นี่คือทั้งเรือนนี้ทั้งบริเวณนี้ใช้ไม่ใช้
เออ
ใช่
ไฟฟ้าเลยนะคุณคนดูนี่คือไฟที่เราสะสมพลังงานมาเมื่อตอนกลางวัน
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเกิดคุณจะมาพักที่นี่ที่นี่เนี่ยสามารถให้คุณพักเป็นโฮมสเตย์ได้แต่คุณอย่ามายืดผมที่นี่ไม่เอา
ใช่ค่ะ ไม่เอา
คุณอย่ามาอบไอ้น้ำที่นี่ไม่เอา
ไม่เอา
คุณมาพักผ่อนมาดูวิถีชีวิตนะครับอย่างป้าเพิดเนี่ยใส่แบตเตอรี่แค่สองก้อนเองนะฮะ ใช่แกก็เดินได้ปีกว่าแล้ว
ป้าเพิดคะทำโฮมสเตย์อย่างเงี้ยความสุขของป้าเพิดในหนึ่งวัน
อ๋อความสุขคือเราได้ญาติ
ความสุขคือทำไปนี่เจอคนแล้วก็รักกัน
ใช่เราได้ญาติเราได้ลูกหลานเพิ่มขึ้นนะนะ
น่ะเห็นว่ามือนี้แกว่านก็เป็นลูกหลานประเพิดแล้วเนี่ย
ใช่นี่ก็เหมือนที่หนูมานี่ถ้าไม่ใช่ลูกหลานพ่อพญาช้างหนูไม่ได้มาเหยียบตรงนี้หรอก
ครับ เมื่อกี้หนูได้ไปสักการะท่านพ่อพญาช้างมาแล้ว
ใช่เป็นลูกของพ่อช้างใช่
ลูกหลานลูกหลาน
อ่า
เป็นลูกหลานคือคือถ้าพวกหนูหนูเนี่ยมาเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นเครือญาติด้วยกันอ่ะรับรองไม่มาถึงแผ่นดินของพ่อพญาช้าง
อ๋อ ครับ
เหมือนพุทธทาสท่านสอนไว้ว่า จุดไหนที่เราไปยืนอยู่ตรงนั้นก็เหมือนจุดเดิมเรา
อ๋อก็จะดึงดูดไปนะ
คู่มือมนุษย์คือเหมือนเราไปนอนอยู่ตรงไหนก็เหมือนร่างเดิมของเราไปนอนอยู่จุดนั้น
นี่
เฮ้
แวะตอบคำถามคลี่คลายไหมพี่ฟิล์ม
ย
location เดิมครับแต่ว่าวันที่ไม่เหมือนเดิมคือวันนี้เป็นเช้าวันใหม่ครับแล้วก็การเที่ยวแบบ eco tour ที่ภูหอเนี่ยบางคนนี่ก็จะเริ่มต้นด้วยการดำนาเพราะเรานั่งอยู่กลางท้องนาที่สวยมากๆครับและพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นทางด้านนู้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นประเพณีที่คนแถวๆนี้เนี่ยที่ภูหอเขาเชื่อถือกันที่ผมจะพาคน ไปดูกันนะครับนั่นคือการบวชป่าซึ่งเดินทางเนี่ยจากนี่ไม่ไกลครับการบวชป่าคืออะไรผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งสำคัญในการมา eco tour ครั้งนี้ด้วยนะครับ คือวันนี้เนี่ยเราเดินทางมานะครับแล้วก็ได้ความสุขจากการกินได้ความสุขจากการสนทนาได้ความสุขจากการเห็นพี่ป้าน้าอาทำข้าวของเครื่องใช้ให้เราแต่คราวนี้เนี่ยอีกหนึ่งสิ่งขาดไม่ได้ความสุขทางหัวใจและการแบ่งปันไปสู่ธรรมชาติ
ใช่
เขาบอกว่ามีการบวชป่าเกิดขึ้นที่นี่
ค่ะ
บวชป่านี่เขาทำยังไงล่ะครับ
ความคิดของป้าคือเราบวชแต่คนทำไมเราไม่บวชต้นไม้ไว้มั่งอ่ะเพื่อ
เออก็จริงนะ
เพื่อว่ารักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมไว้รักต้นไม้ไว้ให้มันเป็นสีเขียว
ครับ ครับ ครับ
ศาสนาพุทธใช่ไหมคะ
ครับ
พอเอา ผ้าสวดจากพระไปแล้วเอาไปผูกไว้ต้นไม้ต้นไหนก็เหมือนว่าต้นไม้ต้นนั้นมีเจ้าของแล้ว
ครับ อ๋อคือคือหมายถึงว่าผ้าที่เรานำมาผูกเนี่ยก็จะเหมือนกับจีวร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับส่วนหนึ่งแล้วมีการทำพิธีกรรมทางศาสนามาเพื่อให้เป็นเหมือนกับมีมีความศักดิ์สิทธิ์มีความน่าเคารพนับถือและทำให้ต้นไม้เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลรักษาเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะมาทำลายมาตัดได้
ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับแล้วได้ผลไหมเอาได้ผลไหม
ใช่ค่ะ ป้าว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่มีใครมาตัดบริเวณที่บวชแล้วเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ว้า เอาจริงๆถ้าผมไปเจอนะเดินไปเจอต้นไม้มีผ้าผูกๆอยู่ผมก็ไม่กล้าตัดนะ
ใช่
นะครับก็ปล่อยให้ต้นไม้เขาเติบโตตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปบวชป่ากันต้องแจ้งเงื่อนไขนะครับว่าการที่ทุกคนจะมา eco trip แบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้คุณเนี่ยทำการจองทำการ booking ล่วงหน้านะครับเขามีเพจของเขา Phuho Ecotour ไม่ใช่ว่าคุณรวมตัวกับเพื่อนขึ้นรถขับมาไม่ได้ ไม่ได้นะเพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเขาอยู่กันแบบอยู่กันแบบครอบครัวคุณจะมาโดยที่ไม่นัดหมายไม่ได้ทุกคนยินดีต้อนรับ
ใช่ค่ะ
แต่แจ้งล่วงหน้าสักหน่อย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับที่บอกว่าต้องต้องแจ้งล่วงหน้าเนี่ยไม่ใช่ว่าทางนี้เขาเรื่องมากเรื่องเยอะไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าทุกคนเขามีธุระของเขาแล้วถ้าแขกมาเนี่ยเขาก็ต้องการการเตรียมตัวอาหารอีกที่พักอีกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมเชียร์ให้ทุกคนมานะแต่ว่าวางแผนสักนิดนึงนะครับแล้วให้ให้พี่ๆน้องๆตรงนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะไปบวชป่านะครับแล้วก็จะสรุปทริปที่น่ารักที่สุดของจังหวัดเลยให้ทุกคนได้ฟังด้านหลังนี้เองนะครับขอบคุณไว้ก่อนนะครับขอบคุณนะฮะ
เออ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ไหว้ทำไมแต่ว่าพอมันผูกปุ๊บมันมันรู้สึกต้องไหว้นะครับอ้าวก็โตแล้วก็แข็งแรงนะครับนี่เราเห็นเห็นไหมมีผูกอะไรกันเต็มไปหมดเลยนี่คือการบวชป่านะครับคนดูครับคนไทยครับรู้หรือไม่ครับว่าเรามีหน่วยงานที่น่ารักเกิดขึ้นหนึ่งอันซึ่งเขาเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ว่าผมเพิ่งจะได้ทำความรู้จักนะครับนั่นคืออพทอพทคืออะไรอพทคือองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับสำคัญคือที่ผมยืนตรงนี้เนี่ยอยู่ในหน่วยที่ห้าจากทั้งหมดมีเก้าหน่วยนั่นแปลว่าอพทเนี่ยกินพื้นที่มากมายหลายจังหวัดหลายอำเภอนะครับเพื่อดูแลชุมชนต่างๆในสถานที่ที่มีของดีมีของเจ๋งแต่พวกเราอาจจะยังไม่เคยรู้จักเขานะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นวันที่ผมโชคดีที่ได้มีประชาชื่นที่ได้ทำงานร่วมกับอพทนะครับตรงนี้ขอบคุณไว้ก่อนนะครับผมยังเชียร์ว่าอยากให้คนไทยออกไปเที่ยวนะครับแต่ว่าไปเที่ยวแบบที่ดูแลธรรมชาติด้วยดูแลตัวเองด้วยดูแลคนในชุมชนด้วยนะครับอย่างถ้าอยากจะมาภูหอ Eco Tour แบบนี้ก็อย่างที่ผมบอกจองก่อนล่วงหน้านะอย่าบุมบามมาเองคนที่นี่ขี้ตกใจนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเราได้มาทดลอง Eco Tour ด้วยตัวเองแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจังหวัดเลยน่ารักจังเลยครับจังหวัดเลยอย่าเลยไปเลยนะคุณแวะก่อนเป็นจังหวัดที่ดีมากเลยนะครับเจอกันใหม่บายดีครับ
ความสุขของเธอล่ะ เป็นอย่างไร